ถ้านับจากวันที่ชาวญี่ปุ่นคนนี้หายตัวไปแทบจะไม่มีเบาะแสถึงวันนี้ถือว่าคลี่คลายไปมากนะครับแต่ว่าที่ยังเป็นปริศนาก็คือชาวญี่ปุ่นอีกคนที่เป็นอดีตสามีของผู้ต้องหาจะเสียชีวิตเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นฆาตกรรมเมื่อมีหลายเหตุผลที่ครอบครัวเชื่อว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำและก็เข้าไปร้องต่อตำรวจจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพิสูจน์หลักฐานย้อนหลังครับ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบตรงจุดบันไดของอาคารพาณิชย์ที่ย่านบางพลีซึ่งถูกระบุว่าเป็นจุดที่นายคัตสึโตชิ ทานากะอดีตสามีของนางพรชนกชัยปะตกบันไดจนเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบและเก็บข้อมูลขั้นบันไดความสูงและคำนวณแรงตกกระทบและจำลองที่เกิดเหตุเพื่อหาความเป็นไปได้ว่านายทานากะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือไม่ โดยตำรวจได้ประสานไปยังสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเพื่อขอเอกสารกรมธรรม์ของนายคัตสึโตชิเพื่อนำตรวจสอบเวลาที่มีการทำกรมธรรม์เอกสารการเบิกเงินของกรมธรรม์ว่ามีนางพรชนกชัยปะเจตนาที่จะยักยอกเงินประกันหรือไม่เพื่อทำการรื้อคดีซึ่งบุตรสาวของผู้เสียชีวิตได้เข้าร้องทุกข์ขอให้มีการสอบสวนเรื่องนี้ใหม่หลังพบว่านางพรชนกมีส่วนในคดีฆาตกรรมครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นจนเสียชีวิต
แต่ว่าเรื่องของของคุณพ่อเนี่ยคือเคไม่รู้ว่าเรื่องมันเกิดมานานแล้วเอกเอกสารอะไรหรือหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเราก็ไม่มีแล้วจะให้เอาคุณคุณพ่อมาก็ไม่มีแล้วคุณพ่อไม่มีดีอะไรให้ตรวจดังนั้นเนี่ยคิดว่าทางตำรวจก็อาจจะลำบากเหมือนกันที่จะที่จะทำงานแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำได้เคก็ไม่รู้ว่าทำได้แค่ไหนก็ก็เคก็จะดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
บุตรสาวนายคัตสึโตชิ ทานากะยังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเสียชีวิตของบิดาจนทำให้ต้องร้องเรียนทั้งการที่บิดามาแจ้งเรื่องการได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ประกันชีวิต นางพรชนกยังมาแจ้งภายหลังการเสียชีวิตของบิดาด้วยว่าบิดาเป็นโรคหัวใจและยังดื่มสุราจนทำให้เกิดอุบัติเหตุตกบันได ทั้งๆที่ไม่มีใครทราบเลยว่าบิดาป่วยเป็นโรคนี้ และแม้ว่าบิดาจะเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์แต่เป็นคนระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะพลัดตกบันไดและเชื่อด้วยว่าเงินผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของบิดาที่เป็นเงินหลักล้านอาจเป็นเหตุจูงใจทำให้นางพรชนกมีส่วนทำให้บิดาเสียชีวิตหรือไม่
แต่ส่วนเรื่องของประกันเนี่ยคือเขาให้เขาเรียกเราไปเจอส่วนตัวซึ่งไม่มีใครเลยไม่มีคนอื่นนอกจากมีเคแล้วก็มีโมเคโกะกับโทโมโกะนะคะแล้วก็ตัวเขาเจอกันแล้วเขาก็ให้เอกสารภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มาให้เราเซ็น ว่าเขาเขาบอกว่าเป็นเอกสารที่ ให้สิทธิ์กับเขาในการ ไปรับเงินมาให้เพื่อที่รับเงินเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาให้เราทีหลัง
ขณะเดียวกันข้อมูลของตำรวจยังพบว่านอกเหนือจากคดีการเสียชีวิตของนายคัตสึโตชิ ทานากะนางพรชนกยังมีความเกี่ยวข้องกับคดียักยอกทรัพย์อย่างน้อยสามคดี คือคดีที่นายโนบุรุอิฮิซาวะเป็นผู้แจ้งความซึ่งนางพรชนกตกเป็นจำเลยและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีจดหมายของนายคามาการิทวงถามเงินสามล้านบาท และล่าสุดคือการนำบัตร เอ ที เอ็ม ของนายโยชิโนริไปกดเงินจำนวน เจ็ดแสน บาท Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน